สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงฝรั่งนะครับที่เราปลูกผ่านไปตอนนี้ก็ครบสามเดือนเต็มนะครับสามเดือนเต็มที่เราทำการปลูกนะครับฝรั่งตัวนี้เป็นกิมจูนะครับตัวนี้ ตอนนี้กิ่งก็เริ่มถอดออกมายาวพอสมควรแล้วนะครับหลังจากผมเริ่มทำการตัดรอบแรกก็ประมาณสิบวันนะครับประมาณนั้นนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็เริ่มทำการตัด นะครับอายุที่เราตัดก็คือ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรก หลังจากลงปลูกนะครับก็ทำการตัดตอนนี้นะครับผมก็ทยอยตัดมาเรื่อยๆในช่วงสองเดือนกิ่งไหนที่มันยาวออกมานะครับแบบนี้นะครับผมก็ทำการตัด ถามว่าตัดทำไมนะครับ การตัดนะครับการตัดกิ่งก็เพื่อกระตุ้นให้มัน ออกดอกและก็ถอดยอดใหม่นะครับ อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับ กิ่งนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราตัด ตัดไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ยอดใหม่แตกออกมาอีกสองยอดนะครับจากหนึ่งก็จะกลายเป็นสองนะครับแล้วก็ยิ่งได้กิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆพอได้กิ่งเยอะนะครับมันก็มีโอกาสที่จะออกดอกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ออกดอกเยอะขึ้นเรื่อยๆส่วนการตัดนะครับ ในช่วงที่เราตัดเพื่อเพิ่มกิ่งนะครับเราจะทำการ ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับก้านจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลยาวขึ้นมาหน่อยก็เริ่มเป็นสีเขียวถ้าสมมุติคุณต้องการดอกนะครับคุณต้องการดอก คุณตัดตรงนี้เลยพอถึงสีเขียวคุณตัดเลยมันจะออกดอกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะออกดอกมา แต่ถ้าหากคุณต้องการยอดนะครับคุณ เพิ่ม ความยาวออกมานะครับจากสีน้ำตาลนะครับขยับขึ้นมาห่างๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับก็ทำการตัด ในกิ่งนี้นะครับสามารถตัดได้ตั้งแต่จุดนี้นะครับจุดนี้ลงไปแต่ว่าไม่ใช่ตัดในช่วงที่ใบอ่อนๆมากๆนะครับเราขยับเข้ามาหน่อยนะครับผมก็ดูนะครับว่าโครงต้นเนี่ยผมต้องการให้มันเป็นพุ่มนะครับพอเราตัดตรงนี้มันก็จะแตกยอดออกมาอีกเป็น เป็นพุ่มออกไปนะครับ ผมก็จะทำการตัด ตรงนี้นะครับ สวยๆเนี่ยทิ้งเลยไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไม่ถอดนะครับประมาณ หนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่ามันจะถอดไหมนะครับสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ก็คือมียอดออกมาแน่นอนนะครับ ภายใน สองถึงสาม อาทิตย์นะครับก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการตัดนะครับ เลือกจุดที่เราตัดเลย คือเราต้องการนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีดอกออกมาแบบนี้เนี่ย คือถ้าเป็นดอกเนี่ยให้ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเหลือไว้นะครับ สำหรับฝรั่งนะครับที่ปลูกนะครับอายุ ลำต้นเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับให้ตัดทิ้งเลยนะครับดอกนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าเราเก็บไว้ต้นก็ยิ่งโทรมเร็วนะครับ เราเก็บไว้ต้นก็ยิ่งโทรมเร็ว ผมตัดทิ้งเลย ช่วงนี้ก็หญ้ากำลังขึ้นรกแล้วนะครับ เฉลี่ยการตัดหญ้าของผมก็ประมาณเดือนละครั้งนะครับ เดือนละครั้งเลย ตัดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เลือกตัดเลยนะครับ ถ้าหากเราต้องการดอกนะครับ ดอก ออกมาเราก็ตัดในจุดที่มันพ้นสีน้ำตาลพอดี หรือว่าตัดในจุดที่เป็นสีน้ำตาลได้เลยนะครับ ก็ดูนะครับ วัดออกมา ถ้าสูงมากเราก็ตัดนะครับ ตัดให้มันสั้นลง คือเราไม่ต้องการให้ลำต้นสูงนะครับ แต่เราต้องการคือลำต้นเป็นพุ่มนะครับ ทรงพุ่ม การตัดให้มันเป็นทรงพุ่มเนี่ย มันจะทำให้เราได้กิ่งเยอะนะครับ ต้นก็ไม่สูงมาก อายุการเก็บขายก็ได้หลายปีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ไว้ตัดทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู ฝรั่งนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกผ่านไปแล้วนะครับ ก็สามเดือนเต็มพอดีนะครับ ลักษณะจากต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็แตกกิ่งแตกก้านขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เราจะไม่ให้มันสูงมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ลักษณะคือมันสูงมากนะครับ สูงมากตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ตัวนี้นะ เราตัดได้นะครับ ตัดทิ้งได้ ตัดทิ้งตรงนี้ได้ ตัดทิ้งตรงนี้ได้ หรือว่าคนที่ต้องการให้มันสูง ถ้าเห็นว่ากิ่งอวบด้านบนนะครับ เราก็เก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ได้ ก็ตัดเฉพาะตรงนี้ แต่งไปเรื่อยๆครับ ให้มันถอดยอดไปเรื่อยๆ ได้นะครับ ตัวนี้ ลักษณะนะครับก็คือ เป็นพุ่มแล้วนะครับ เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับ สามเดือนเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เพิ่งใส่ฝุ่นขี้วัวนะครับ ขี้วัวเนี่ยผมใส่รอบแรกครั้งแรกก็คือในช่วงที่ปลูกใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านไปหนึ่งเดือน ผมก็ใส่ อีกรอบนึง ตอนนี้สามเดือนนะครับ ผมใส่รอบที่สามนะครับ ก็ให้ พอประมาณนะครับ ไม่ใช่ว่าเยอะมากมายอะไร แล้วก็ไม่ใช่น้อยเกินไปนะครับ เนี่ย ส่วนจุดนี้นะครับ ชมพู่นะครับ ชมพู่ ตอนนี้ชมพู่จะแปลกตามาก ต้นที่เราได้มานะครับ สูงประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ในตอนนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ถอดยอดออกมาเรื่อยๆนะครับ ชมพู่เนี่ยเราไม่ตัดแต่งกิ่งนะครับ ไม่ต้องตัดแต่งกิ่ง เราไม่ต้องตัดอะไรเลยจนกว่าช่วงที่เราเก็บ ดอกออกผลเนี่ย ก็คือช่วงนั้นสามารถตัดกิ่งได้ แต่ว่า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตัดนะครับ ลักษณะของชมพู่มันจะถอด ยอดใหม่นะครับ ออกมาตามช่อใบนะครับ นะครับ ออกมาใหม่เนี่ยคือตามช่อใบทั้งนั้นเลย ตรงนี้ ด้านล่างอีกไม่นานก็ถอดออกมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ยตรงนี้กำลังถอดออกมาใหม่เลย ด้านบนก็มีนะครับเห็นไหมครับ คือกำลังเริ่มถอดออกมาใหม่นะครับ ชมพู่เนี่ยโตเร็วมากนะครับโตเร็วมากแล้วก็เร็วกว่าฝรั่งด้วยในลักษณะการแตกพุ่มนะครับเร็วกว่าฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยจะช้ากว่าหน่อยนะครับ ชมพู่นี่ผมจะเก็บไว้ประมาณโน่นเลยนะครับประมาณ ปลายปีหน้านะครับ ก็เริ่ม เก็บผลนะครับก็คือรอให้อายุสักปีครึ่งขึ้นไปก่อน ค่อยเริ่มทำการเก็บนะครับ ทำการ ไว้ดอกนะครับเก็บดอก ตอนนี้ก็บำรุงต้นไปก่อนให้มันแข็งแรงนะครับให้มันแข็งแรงที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แข็งแรงก็สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่ายิ่งต้นแข็งแรงนะครับ ลูกก็จะยิ่งสมบูรณ์ออกมาสวยแล้วก็ ออกมาดกแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ นี่คือชมพู่นะครับ คือตอนนี้เนี่ย ทุกต้นนะครับชมพู่แตกพุ่มทั้งๆทที่ต้นที่มันเล็กๆก็มีนะครับก็แตกพุ่มนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่มันไม่ยอมโตนะครับ ก็สงสัยปุ๋ยไม่พอนะครับประมาณพวกขี้วัวเนี่ยที่ให้ไป ก่อนหน้านี้คืออาจจะไม่พอหรือว่าดิน มันจืดมากนะครับ เห็นไหมครับก็เริ่มแตกพุ่มความสูงก็แค่ฟุตครึ่งเท่านั้นเองนะครับ สูงในจุดนี้คือไม่ถึงไม่ถึงหัวเข่านะครับในจุดที่มัน ที่เราเห็นนะครับต้นนี้นะครับ สูงไม่ถึงหัวเข่านะครับ แต่ว่าแตกพุ่มออกมาเยอะก็ดีครับคือไม่จำเป็นต้องให้มันสูงมากนะครับ คือให้มันแตกกิ่งเยอะๆดีที่สุดแตกกิ่งเยอะๆดีที่สุด สำหรับชมพู่นะครับ อายุสามเดือนนะครับในตอนนี้คือกำลังสวยมาก ทับทิมจันทร์นะครับตัวนี้ทับทิมจันทร์ ทุกอาทิตย์ผมจะทำการฉีดฮอร์โมนนะครับบำรุงนะครับ ด้านบนนะครับวัชพืชหญ้านะครับกำลังเยอะเลย กำลังขึ้นมาเยอะเลย ผมตัด หญ้าในรอบแรกนะครับครั้งแรก หมดใบตัดหญ้าไป สามถึงสี่ ใบเลยนะครับ สามสี่ ใบ กับพื้นที่แค่สองไร่นะครับ กับพื้นที่แค่สองไร่เท่านั้นเองนะครับ ก็เตรียมนะครับเตรียมไว้อยู่ว่าจะลงอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็มีเสริมบ้างนะครับ ต้องการขยายเพิ่มอีกประมาณหนึ่งไร่ ก็ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือฝรั่งนะครับ ตัวนี้ก็ตัดยอดไป เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็กลับมาใหม่ ก็จะทำการตัดอีกรอบเนี่ยตัวนี้ก็กำลังเริ่ม อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าตัดได้ละในจุดนี้นะครับ น่าตัดได้ละ เราตัดไปเรื่อยๆตอนนี้คือเราแต่งพุ่มไปเรื่อยๆแต่งพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็นทรงพุ่มเร็วที่สุดนะครับยิ่งดีนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี ผมมองมองไว้ก็คือประมาณ ห้าหก เดือนหกเดือนก็เริ่ม เก็บ ห่อดอก รอบแรกไว้ก่อนนะครับประมาณ ทดลองดูนะครับประมาณหกเดือนนะครับอายุหกเดือนเนี่ย ก็จะเริ่มเก็บดอกนะครับ ห่อดอกนะครับ ชุดแรกนะครับก็ไม่เยอะนะครับเอาเล็กๆน้อยๆเฉพาะที่มันออกตามโคนนะครับตามโคนต้นนะครับ ส่วนด้านบนก็จะยังไม่เก็บ เพื่อไม่ให้ต้นมันโทรมมากนะครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับการปลูกฝรั่งและก็ชมพู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ